ต้นอะโวคาโด สายพันธุ์ของแท้ เอามาจาก ออสเตรเลียค่ะกำลังจะขยายพันธุ์ไปปลูกค่ะทุกคนวันนี้เราจะเราเพาะไว้สองเม็ดเนาะ อีกเม็ดนี้มันยังไม่เกิดนะคะ ยังไม่เกิดก็จะฝังไว้แต่เม็ดนี้มันเกิดแล้ว แล้วเราจะแคะเอาแล้วก็เอาไปฝังไว้ในสวนค่ะ เราจะแคะเอา เอาปลายมีดเนี่ยแคะลงไป เอาปลายมีดแคะแคะลงไป อืมเขาติดแล้วนะคะทุกคน เขาติดแล้ว เราเราก็จะค่อยๆเอามือ อืม เออมีรากแล้วค่ะทุกคน นี่รากของเขา เดี๋ยวเราจะไปปลูกเนาะ เราได้มาถึงสวนแล้วนะทุกคน พอมาถึงสวน เรามาปลูกอะโวคาโดกันเลยค่ะทุกคนลุ้นไปว่า ต้นอะโวคาโด
กำลังจะไปปลูกค่ะทุกคน
นำมาจากออสเตรเลียมาปลูกที่นี่
เนี่ย ลูกของเขาเท่านี้
สายพันธุ์
วางไว้นี่ก่อน
ที่คัดสรรมาอย่างดีมันจะ ร่วงหรือมันจะ ได้นะทุกคน ตอนนี้เราก็
นี่
ตั้งไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปขุดขุม
เราจะไปขุดตรงนี้ปลูก
ไปขุดหลุมเลยค่ะทุกคนจอบเราเตรียมพร้อมแล้วเราก็จะปลูกที่นี่เลยนะคะ ทุกคนปลูก เมื่อก่อนเราเคยปลูกทุเรียนตรงนี้เราเราเอาดินมา ทำเป็นเนินๆปลูกทุเรียน แต่ว่าทุเรียนมันไม่รอดค่ะทุกคน ทุเรียนไม่รอดเราก็เลยเปลี่ยนเป็นอะโวคาโดแล้วเอาถุงดินมาถุงหนึ่งนะคะ ทุกคนที่จะเอามา เพิ่มนะคะ
ตื่นเช้ามาเห็นแดดลอยสูง ต้นกล้างามในทุ่งเขียวขจี มีชีวิตที่เรียบง่ายยิ่งใหญ่ในใจกับการทำเกษตรไม่เคยเหนื่อยใจ แม่ลูกสี่ร่วมแรงเต็มที่ไม่ทอดทิ้ง สร้างสวรรค์ผลงานด้วยใจที่มุ่งมั่น ทุกวันเราทำงานไม่มีวันหยุดพัก เกษตรเงินล้านยิ่งทำยิ่งสุขใจ แม่ลูกสี่ร่วมแรงเต็มที่ไม่ทอดทิ้ง สร้างสวรรค์ผลงานด้วยใจที่มุ่งมั่น ทุกวันเราทำงานไม่มีวันหยุดพัก เกษตรเงินล้านยิ่งทำยิ่งสุขใจ ความสุขมันอยู่ในดินที่เราปลูก ผลผลิตจากแรงใจเราเต็มที่ ชีวิตเรียบง่ายสร้างสวรรค์ด้วยงานมือ เกษตรทั้งวันสุขใจไม่มีวันจบ ไม่หวังพึ่งใครเราทำเองเสมอ พึ่งตนเองมีความสุขเรียบง่าย เพียงมีดินและแรงใจที่มุ่งมั่น ผลงานทุกวันสุขอยู่ที่ใจ จากรุ่นสู่รุ่นเราสืบสานงานในดิน สืบทอดด้วยความรักไม่รู้จบ เก็บผลผลิตใจดีใจที่ร่วมมือ สุขกันทุกคนในทุ่งนาที่งดงาม ความสุขมันอยู่ในดินที่เราปลูก ผลผลิตจากแรงใจเราเต็มที่ ชีวิตเรียบง่ายสร้างสวรรค์ด้วยงานมือ เกษตรทั้งวันสุขใจไม่มีวันจบ
อะโวคาโด พันธุ์ของออสเตรเลียก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าต้นอะโวคาโดจะสูงจะใหญ่จะรอดไหมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคน หลังจากปลูกเสร็จเราก็รดน้ำเรียบร้อยค่ะทุกคน เอาไว้แค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปถัดไป ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์